มาฝากครรภ์คุณแม่จะได้อัลตร้าซาวด์เมื่อไหร่ และกรณีไหนบ้างที่จะได้อัลตร้าซาวด์ก็จะฟังคำตอบกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งแล้วมาฟังกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคุณแม่ที่ฝากครรภ์ในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีการอัลตร้าซาวด์เมื่อหนึ่งนะคะ เมื่ออายุครรภ์คุณแม่ประมาณ 20 สัปดาห์หรือว่าท้องคุณแม่โตระดับประมาณสะดือนะคะ เพื่อที่จะคำนวณอายุครรภ์คุณแม่นะคะ ว่าจะยืนยันอายุครรภ์เท่าไหร่นะคะกำหนดคลอดจะยึดตามอัลตร้าซาวด์หรือตามประจำเดือนค่ะ ข้อ 2 นะคะ ถ้าอายุครรภ์ยังไม่ถึง 20 สัปดาห์แต่คุณแม่มีภาวะเลือดออกขณะตั้งครรภ์นะคะ ก็อาจจะต้องมีการอัลตร้าซาวด์ก่อน เพื่อดูว่าคุณแม่มีเรื่องรกเกาะต่ำหรือว่าแท้งหรือว่าครรภ์ไข่ปลาอุกหรืออื่นๆได้ค่ะ ข้อ 3 นะคะ เมื่อคุณแม่มีการฝากครรภ์มีการตรวจระดับมดลูกนะคะ ถ้าพบว่าระดับมดลูกนะคะ ไม่สัมพันธ์กับอายุครรภ์อย่างเช่น ท้อง 5 เดือน แต่ว่าตรวจระดับมดลูกเหมือนคน 8 เดือนเนี้ยก็อาจจะต้องส่งพบแพทย์เพื่อพิจารณาอัลตร้าซาวด์ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ถ้าเกิดคุณแม่อายุครรภ์7 เดือนขึ้นไปแล้วจะมีการสอนนับลูกดิ้น แต่ถ้าเกิดคุณแม่นับลูกดิ้นไปแล้วลูกดิ้นน้อย หรือว่าดิ้นลดลงนะคะ มาโรงพยาบาลคุณหมอก็อาจจะต้องมีการพิจารณาตรวจ NST หรือว่าอัลตร้าซาวด์ค่ะ ข้อ 5 นะคะ ก็จะมีการอัลตร้าซาวด์ตอน 36 สัปดาห์ เพื่อประเมินท่าเด็กนะคะ ว่าเป็นศีรษะท่าศีรษะหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นท่าก้น ถ้าเป็นท่าก้นอาจจะต้องมีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่สามารถผ่าตัดคลอดได้นะคะ เพื่อพิจารณาซ้ำว่าอาจจะต้องผ่าตัดหรือไม่นะคะ แล้วก็สำหรับเคสที่มีภาวะรกเกาะต่ำก็อาจจะต้องดูว่ายังมีภาวะรกเกาะต่ำหรือไม่นะคะ ถ้ายังเป็นรกเกาะต่ำอยู่ อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้คลอดทางช่องคลอด ก็อาจจะต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่สามารถผ่าตัดคลอดได้ค่ะ ข้อ 6 นะคะ ในอายุครรภ์ 40 สัปดาห์นะคะ แพทย์ก็อาจจะพิจารณาอัลตร้าซาวด์นะคะ เพื่อประเมินทารกนะคะ ว่ามีความผิดปกติหรือไม่ หรือว่าน้ำคร่ำน้อย หรือว่ารกแก่หรือยัง อาจจะต้องมีการเร่งคลอดหรือไม่ หรือว่าอาจจะนัดอีก 1 สัปดาห์ อันนี้ก็ต้องดูผลการอัลตร้าซาวด์ค่ะ ข้อ 7 นะคะ คุณแม่ก็จะอัลตร้าซาวด์นะคะ ในช่วงอายุครรภ์ประมาณ 41-42 สัปดาห์ ซึ่งคุณหมออาจจะนัดมาเพื่อเร่งคลอดนะคะ ดริปยาให้ทางเส้นเลือดนะคะ ซึ่งคุณหมอก็อาจจะมีการอัลตร้าซาวด์นะคะ เพื่อประเมินเด็กนะคะ แล้วก็รก แล้วก็ปริมาณน้ำคร่ำก่อนค่ะ ค่ะที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ด้วยนะคะ ว่าแต่ละโรงพยาบาลนะคะ มีมาตรฐานในการที่จะอัลตร้าซาวด์ในแต่ละครั้งอย่างไรนะคะ ส่วนคุณแม่ที่ไม่ทราบเพศลูกนะคะ เวลามาอัลตร้าซาวด์เนาะทีนี้ก็อาจจะสามารถไปอัลตร้าซาวด์ได้ที่คลินิกหรือโรงพยาบาลเอกชนได้นะคะ หรือคุณแม่บางคนอยากอัลตร้าซาวด์3 มิติ 4 มิติอะไรเงี้ยก็สามารถไปทำได้ค่ะ มีคุณแม่ถามเข้ามาว่ามาฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลของรัฐทำไมไม่ได้อัลตร้าซาวด์ทุกครั้งนะคะ ด้วยปริมาณคนไข้หรือว่าคุณแม่ที่มาฝากท้องนี้จำนวนมากนะคะ การอัลตร้าซาวด์จึงต้องมีการตั้งมาตรฐาน แต่ถ้าคุณแม่อยากอัลตร้าซาวด์เพิ่มเติมเพื่อความสบายใจก็สามารถไปอัลตร้าซาวด์ที่คลินิกได้นะคะ